กำไม่ได้กำนี่ติดมือ
บอกโบราณก็ว่าเอามือลูบหน้าผาก มันจะมีไขมันอยู่
พริกจัดไป
ใส่ไป
สวัสดีครับพี่น้องทาทา
ครับ
channel พ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้ลูกพี่ โดน37ครับพี่น้องเต็มเต็มเลยจัดให้อีกนี่ มันจังไดฝีมือผมนี่ต้มแซ่บไข่หลังงัวพี่น้อง
ลูกพี่หมานเหลือเกิน
วันนี้ มากับน้องเป้ครับ ลูกพี่ต้นนะครับนะ วันนี้ผมจะเป็นโค้ชกนะครับวันนี้จัดไปครับ2 ปน
อืม
นี่พี่น้องบอกว่าคือบ่บอกบ่หยังแน่มันบอกมันก็บ่ถือก็ถือแต่พุ่นแหล้วเนาะพี่เนาะเห็นบ่
ซื้อตามเขาไม่ได้หรอก ลูกพี่ก็ซื้อเยอะ
นี่พี่น้อง สุดยอดเลยแดงจึงขึงด้วย
ต้มอะไรเอ่ย
เอาคำโอก็บอกพี่ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนี่ยไอ้ ผมเป็น
ใจเย็น
ต้ม
หันกล่องนี้เลยเด้อ เอาติดมือ
เฮ้ยพี่น้องคำ มื้อนี้โอ้พี่น้องงามอีหลีเนี่ย
ข้าวมันค้างคืน นั่นไม่มีติดมือเลยเป้
กำไม่ได้กำนี่ติดมือ
บอกโบราณก็ว่าเอามือลูบหน้าผาก มันจะมีไขมันอยู่
พริกจัดไป
ใส่ใบบุญเขา
เอาเป้ สุดยอดเหมือนเดิมใช่ไหมเป้
กินคำใหญ่สู้เขาไม่ไหว
พี่น้องลูกพี่จัดให้ ไปมันหมานคือเก่าพี่ พริกตามไป งับ สุดยอด ผมก็สิค่อยกินไปน้ำอีกละ สดนี่อันนี้ต้มมันนะพี่น้องนะ ต้มไปไข่หลังงัว
มันมีตับเป้วันนี้
หืม
ตับไม่มี
ตับ
นี่ไง ใช่ปะ
ไข่หลังมัน
เนาะ
ตับมดผักกระโหนงพี่น้อง นี่3 ล้านบ่มี ผมก็เลยเอามาไข่หลังมาเพี้ยนเลย พี่น้อง ทำโอ้โหเลยพี่น้อง ไป
เบื้องคนเหนียวพี่น้องเอ้ย กินมัดบ่เนี่ย
ไงมันเหลือแล้ว พี่พ่อแม่ว่าเฮ็ดหน้าบ่เป็นอย่ากินมันเหลือบ่พี่
กินเอาเยอะนะเป้ ในตอนเย็นไม่ต้องกินข้าวเลย
อืม
หิวอีกคือเก่าแหละเนาะ
ข้าวจริงเลย
เปลี่ยนข้างไม่ได้เลยข้าว
อุ้ยตอนนี้
เปลี่ยนข้างติดมือทันที
โอ้30 กีบ
เนื้อเขานุ่มดี
กินด้วยผักอะไร ไม่ไหววะ เชี่ยให้เลย เห็นไหม
งวดนี้หมดไปแล้วล่ะ
36 1,200คำเลย
ซื้อตามเขาไม่ทัน อืม
พ่อแม่เอ้ยงาบเขาให้
กระเทียมกินเยอะๆดี
เป็นไรกระเทียมเลยนี่ไงเป๊ะ
อืม
วางอีกเนี่ย
อนุญาตให้พี่น้องล้างมือไหม
เอาเหนียวที่ละ
มันต้องอย่างนี้เป๊ะ
มันก็ติดมือ
ข้ามเขา ขาพ่อเฒ่า
อันเนื้อนุ่มดี
เชื่อ ผักอันนี้อร่อย
นี่ไม่ค่อยกินหรอกผัก ตูมแขก เฮ้ยอันนี้มันหอมดี มนุษย์พริก มันพริกเป็นว่าเล่นเลย
ตอนนั้นกินมาม่ามาเลยไปเป็นไง
เฉย เผ็ดนิดเผ็ดแป๊บเดียวจะบ่
อยู่ที่คนจริงๆนะ
มันต้องได้รับการฝึกฝน
อนุมาจารย์ตักหมอ
เราฝึกฝนมาแต่เด็ก
กินแก้วบวงกันหน่อย
ตื่นเช้าขึ้นมาก็กินอะไรกินพริก แม่ตำไม่รอแล้ว
กินพริกกับน้ำปลา
พริกข้าวเหนียว
หายากเลย
อะไรหาอย่าง เจอพริกเหรอ ฮะ
ซื้อกินนิดเดียว ผมว่ากินคนเดียว
จะคำอีกคำ
พริกด้วย
ไม่เอา ไม่สู้ เอ้า ครับ
ไม่มีใครสู้
ก็ตุ่มแขกไปหน่อย
ผมเข้าทางนิ้ว
เดี๋ยวมันหลุด
โป้แนบนะ
เดี๋ยวก็ติดมือเหมือนเดิม ข้าวมันค้างคืนเป้
ใช้ถัง
กินข้าวแต่เมื่อคืน
มันนิ่มใช่ไหม
ยังก็ชอบ
จัดไปโอ้ยไม่หมดแล้วเนี่ยเอาคำใหญ่ๆหน่อยนี่แบบนี้
<laughs>
สดเลยเป้
ต้องใช้หลอด ไข่11คน
กินยังไงมันก็อร่อยของดิบเนี่ย
พวกเสือพวกสิง
ติดไก่นี่
เริ่มเผ็ด
ถ้าสุกมันก็ไม่อร่อยเท่าไหร่นะ
มาบเข้าให้
อืม
อ้าวพระมันอยู่ไม่ใช่เหรอ
แต่ค่ารถ
ขอปากน้ำมากินนะ
อืม
ขอปากน้ำกินดิเว้ย เขากินอยู่สองคนเหรอ เสียบ
ตอนนู้นเขาปากหนามัน
อาจเป็นไร
ไปจ่ายค่ารถ
สีสว่าง
อืม ไอ้เส้นอะไรอะ30 กีบเหรอ
อืม
เคี้ยวไม่ไหว
ไม่กลัวแล้วจะหมดแล้วเอาหนู สู้สู้
พูดง่ายตัวเองถ่ายอย่างเดียว
เอากิน
เมื่อเขาข้างขึ้น หรือมันเมื่อคืน เยอะเอ้า
อืม อิ่มแล้วยังไม่อยู่ กินอิ่มก่อนจ้ะ
อิ่มแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ เสียของ
ไป
อืม รวดเออ
อิ่มนะเนี่ย
วันอาทิตย์นี่ฉีดยานี่หว่า อืม
ยัง
อยากกินข้าวเลย โอ้เป้มันติดมือ
เอา
เริ่มมันไข่แล้ว
คลิปหน้าพ่อ <coughs> คลิปหน้าเอ้ยงวดหน้าว่ากันไหมแม่นว่าพี่
อืม ครับพี่น้องคนไหนว่ากันไหมครับ
<laughs>
เอาใส่เขา
ผมว่าเบิดแน่นอนเด้อพี่น้องเสียผมบ่เบิด
ว่า
เขินเขินกล้อง
บุญวาสนามีสำนี
เออ
เขินกล้องเขินกล้อง
เอาพี่น้องมื้อว่าจะกินปิ้งกบตัวใหญ่ครับตำบักทั่ว
บัด
เขาเท่าพี่ เอาพี่น้อง เอาพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปแค่นี้แล้วอยู่นิดเดียวพี่น้องโอ้เนื้อโลนึง
คั่วหลังไม่
ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม